สวัสดีค่ะ จุลลี่มาแล้วนะคะ มาสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนที่เข้ามาดูไลฟ์สดและเข้ามาดูย้อนหลังนะคะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกๆคนนะคะที่เข้ามาดูจุลลี่นะคะ และวันนี้จุลลี่ก็มาในหัวข้อออกมาไลฟ์แล้วมีตังค์ได้ยังไงคะ หลายๆคนที่เพิ่งเข้ามาบนโลกออนไลน์จะงงว่า เอ๊ะ ใครๆก็บอกให้ออกมาไลฟ์ออกมาไลฟ์แล้วคุณจะมีชีวิตที่ดีขึ้น มีรายได้เพิ่มขึ้น มันมีได้ยังไง งงใช่ไหมคะ การที่คุณออกมาไลฟ์ทำให้คนรู้จักคุณ ให้คุณค่ากับผู้คนในช่วงแรกๆ ไม่ได้ให้คุณไม่ได้ทำให้คุณมีตังค์ได้นะคะ แต่ค่ะ แต่ถ้าคุณออกมาไลฟ์ทำคลิปให้มากพอประมาณห้า สามสิบถึงห้าสิบ คอนเทนต์ นี่แหละค่ะ คือจุดเปลี่ยนจุดเริ่มต้นของการสร้างรายได้ให้คุณมีตังค์ได้บนโลกออนไลน์ค่ะ แล้วสร้างรายได้ได้ยังไงอ่ะ ก็คือถ้าคุณมีสินค้าอะไร คุณก็สามารถเอาสินค้าของคุณนั้นน่ะ ออกมานำเสนอออกมาให้คุณค่ากับผู้คนได้แล้วค่ะ เพราะคุณออกมาให้ประโยชน์กับผู้คน สามสิบถึงห้าสิบ วัน ก็เท่ากับคุณให้ประโยชน์ให้คุณค่ากับผู้คน สามสิบถึงห้าสิบ คอนเทนต์แล้วใช่ไหมคะ ก็ถึงเวลาเหมาะสมเวลาอันสมควรแล้ว ที่คุณจะสร้างรายได้ให้กับตัวคุณเอง โดยการเอาสินค้าของคุณออกมานำเสนอให้กับผู้คนที่เขาต้องการ เอาออกมาแก้ปัญหาให้กับผู้คนที่เขามีปัญหานะคะสินค้าของคุณคือสินค้าที่แก้ปัญหาให้กับผู้คน ใครๆก็ต้องการ ถ้ามันตรงจุดที่เขาอาชอบนะคะ ที่เขาต้องการ เขาอยากจะได้สินค้าที่แก้ปัญหาให้เขา เหมือนถ้าคุณขายครีม เขามีสิวหน้าหมองคล้ำ คุณก็เอาสินค้าของคุณออกมาแก้ปัญหาให้เขา ทำให้เขาหน้าขาวหน้าใส เขาก็จะแบบมีความสุขใช่ไหมคะ ถ้าคุณแก้ปัญหาให้เขาได้หรือคุณมีสินค้าอะไร คุณก็เอาออกมานำเสนอได้เลยค่ะ ที่มันเป็นสินค้าของคุณ หรือถ้าใครบางใครบางคนนะคะ อยากจะมีสินค้าที่แบบว่าเป็นสินค้าให้ความรู้ก็คือคอร์สออนไลน์นั่นเองนะคะ คุณสามารถออกมาสอนได้เลยค่ะ ออกมาแต่คุณต้องมีความรู้ให้มากพอเรียนรู้ให้มากพอนะคะ การที่คุณจะเปิดคอร์สออนไลน์ จะเป็นคอร์สออนไลน์เกี่ยวกับทำภาพทำคลิปทำวิดีโอ หรือจะเป็นอสอนยิง ad โฆษณา จิตวิทยา ง่ายๆ อะไรพวกเนี้ยที่เป็นคอร์สออนไลน์เกี่ยวกับสินค้าทางสมองทางให้ความรู้ คุณก็สามารถทำได้แต่คุณต้องเรียนรู้ให้มากพอและถ่ายทอดออกมาให้ผู้คนให้แบบแม่นยำนะคะ เพราะมันเป็นสินค้าทางความรู้ สินค้าคอร์สออนไลน์เขาเรียกว่าสินค้าที่เป็น passive income passive income คือคืออะไร คือสินค้าที่คุณทำแค่ครั้งเดียว เหนื่อยครั้งเดียว สามารถทำรายได้ สร้างรายได้ สร้างเงินให้คุณตลอดไปเลยค่ะ ตลอดไปเลยนะคะ เพราะว่าถ้าสมมุติว่าคุณออกมาขายคอร์ส ออกมาเอาเอาคอร์สของคุณมาขายเพื่อแก้ปัญหาให้ผู้คนเนี่ย คุณทำครั้งเดียว เขาเขาก็จะถ้าเขาต้องการเขาก็จะทักคุณมาเรื่อยๆเรื่อยๆ คอร์สของคุณก็จะยังอยู่อย่างนี้ตลอดไป ใครเขาก็เข้ามาเรียน เข้ามาจ่ายตังค์ให้คุณ เวลาเขาต้องการ คุณก็สามารถดึงเขาเข้าไปในกลุ่มปิดของ Facebook ได้แบบง่ายๆ เหนื่อยครั้งเดียวค่ะ แต่คุณต้องศึกษาให้ดีๆ เพราะว่าเวลาคุณถ่ายทอดออกมาเป็นสินค้าความรู้ ก็ต้องให้เขาแบบให้ความรู้ที่ถูกต้องกับเขาใช่ไหมคะ นั่นแหละค่ะ สินค้า passive income เนี่ย เป็นสินค้าที่ใครๆก็ต้องการนะคะ เพราะว่าใครๆก็อยากจะมีคอร์สออนไลน์ เพราะมันทำเงินให้คุณได้ ทั้งยามหลับและยามตื่น ยามกลางคืน ยามกลางวัน เงินจะเข้าบัญชีของคุณแบบง่ายๆ สบายๆ แค่คุณเหนื่อยครั้งเดียวนั่นแหละค่ะ เขาเรียกว่าสินค้าแบบ passive income นะคะ และ และนี่คุณก็ และก็เข้าใจแล้วใช่ไหมคะว่าการออกมาไลฟ์เท่ากับมีตังค์ได้อย่างไร ก็แค่คุณออกมาไลฟ์ให้คุณค่าคนเรื่อยๆ ตลอดตลอด สามสิบถึงห้าสิบ วัน แล้วคุณก็เอาสินค้าของคุณออกมาได้ได้เลย เพราะคนเขาเชื่อถือเขาเชื่อใจ และสินค้าของคุณที่คุณเอาออกมาเสนอนั้นมันแก้ปัญหาให้กับเขาได้ เขาต้องการและเขาเชื่อถือเชื่อใจในตัวคุณ และรักในตัวของคุณที่คุณออกมาให้เขา เอาสิ่งดีๆให้เขา เขาชอบในตัวคุณ เขาก็จะออกมา เอ้ย เขาก็จะสนับสนุนคุณในทุกๆด้าน เขาก็จะจ่ายตังค์ให้คุณแบบเต็มใจที่จะจ่ายและได้รับสินค้าที่แก้ปัญหาให้เขา เขามีความสุข คุณมีความสุขนะคะ สินค้า Passive Income เนี่ย เป็นสินค้าที่แม่ค้าใครๆเขาก็ปรารถนาอยากจะมีสินค้าแบบ Passive Income เพราะมันทำรายได้คุณได้ทั้งยามหลับและยามตื่น คุณอ่าใครถนัดอะไรก็เลือกนะคะ เลือกทำในสิ่งที่คุณถนัด ทำในสิ่งที่คุณชอบแล้วมันจะออกมาดี ถ้าคุณไม่ถนัดเกี่ยวกับคอร์สออนไลน์แบบว่าให้ความรู้ คุณอาจจะคุณถนัดอาอาหาร คุณก็มาขอสอนสูตร เปิดคอร์สสอนสูตรเหมือนกันค่ะ เหนื่อยครั้งเดียวทำครั้งเดียวค่ะ คอร์สสอนสูตรอาหารก็ทำครั้งเดียวเหมือนกัน แล้วคุณก็ดึงลูกค้าดึงคนเข้าไปในกลุ่มปิดของ Facebook คุณก็จะมีรายได้ทั้งยามหลับและยามตื่นได้เหมือนกันค่ะ วัดค่ะและคุณจูนและจุลลี่นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนที่อยากจะก้าวขึ้นมาบนออนไลน์นะคะ วันนี้จูนมาสั้นๆ วันนี้จูนมาให้กำลังใจทุกๆคน บาง ถ้าไลฟ์นี้มีประโยชน์จูนก็อยากจะให้เพื่อนๆช่วยกันออกมาแชร์ แชร์ไปให้เพื่อนๆ บางคนที่เขาไม่เข้าใจนะคะ ให้เขาได้ตื่นรู้ ทำประโยชน์แบ่งปันให้กับผู้คน ช่วยช่วยเหลือสังคมนะคะ แชร์ออกไปค่ะ ถ้าไลฟ์นี้มีประโยชน์แชร์ออกไปนะคะ และจูนก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคน ใครเพื่อนๆคนไหนที่ไม่เข้าใจติดขัดปัญหาอะไร อยากจะปรึกษาอะไรจุลลี่ก็ทัก จุลลี่ไปได้ใน inbox หรือทักไลน์แอดจูนได้นะคะ มีแอดข้างหน้าด้วยนะคะ แอด เจ ยู แอล แอล ไอ อี แปดแปด ทักจูนได้นะคะ จูลี่พร้อมให้คำปรึกษากับเพื่อนๆทุกๆคนแบบฟรีๆเลยค่ะ แล้ววันนี้จูนก็มาสั้นๆ จูลี่ไปก่อนนะคะ รักทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย รักทุกคนค่ะ